ไปติดตามการแข่งขันฟุตบอลไทยแลนด์เมเจอร์ลีก สองพันยี่สิบสอง โดยสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นผู้จัดการแข่งขันนะครับ ก็เข้าสู่ในรอบที่สองของแต่ละภูมิภาคนะครับ ในรายการนี้ทีมที่ส่งเข้าร่วมการแข่งขันทั้งสิ้น สองร้อยห้าสิบสาม ทีม เตะกันทั้งหมด หก โซนครับ แต่ละโซนก็แบ่งเป็นโซนล่างและบน เป็นโซนย่อยนะครับ คัดเอาทีมเข้ารอบสองและรอบ แปด ทีมรอบรองและก็รอบชิง จากนั้นก็หาทีมที่เป็นแชมป์ขึ้นสู่ไทยลีก สาม ครับ เรามากันที่สนามมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนนครปฐม ของโซนภาคตะวันตกนะครับ เค ที ยูไนเต็ดนะครับในเสื้อสีฟ้า จากขวาไปซ้ายนะครับ เจอกับสมุทรสงครามซิตี้นะครับ ในเสื้อสีแดงครับ เกมนี้ก็ ความเก๋าอยู่ทางด้านทีม เค ที ยูไนเต็ดครับ นักเตะที่หลากหลายจากสโมสรต่างๆนะครับ ส่วนทางด้านสมุทรสงครามซิตี้ก็เป็นเด็กวัยรุ่นขึ้นมาจากทางด้านเยาวชนของคองโคนอะคาเดมี่นะครับ ในช่วงต้นเกมเนี่ยสูสีนะครับ แต่ว่าทางด้านฝั่ง เค ที ยูไนเต็ดครับมาเสียประตูแรกนะครับให้กับทางด้านสมุทรสงครามไปก่อนครับ ทางด้าน เค ที พยายามที่จะสวนกลับครับเพื่อเอาประตูกลับคืนนะครับ แต่ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จนะครับ เพราะว่าทางด้านฝั่งนักเตะสมุทรสงครามซิตี้นี่ก็เรียกว่าแพ็คแดนหลังได้แน่นเหลือเกินครับ ทางด้าน เค ที ยูไนเต็ดในเสื้อสีฟ้าเนี่ยก็พยายามที่จะโจมตีด้านซ้ายและขวาครับ แต่ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จนะครับ ครึ่งเวลาหลังครับนักเตะของทางด้านฝั่ง เค ที ยูไนเต็ดนี่ก็โดนใบแดงครับ ซึ่งในขณะที่กำลังเดินออกนอกสู่สนามนี่เนี่ยก็อาจจะไม่พอใจผู้ช่วยผู้ตัดสินครับ ก็ฮึดฮัดเหมือนว่าจะมีเรื่องประปรายกันอีกครับ ทางด้านเจ้าหน้าที่จึงได้ห้ามปรามครับ และแยกนักเตะออกไป เกมของครึ่งที่สองครับก็มาเสียประตูที่สองครับสำหรับ ทางด้าน เค ที ยูไนเต็ดครับ ก่อนที่จะมาไล่ตีตื้นนะครับ เป็นสองประตูต่อหนึ่งครับ จบเกมครับ ทางด้านสมุทรสงครามซิตี้ก็ชนะไปด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งครับ เข้าไปสู่ในรอบแปดทีมสุดท้ายต่อไป
โค้ชดูเกมนี้ดีมากเลยอะมันติดขัดตรงไหน
คือการฟิตซ้อมเราจะน้อยไปนิดนึงด้วยปัญหาเรื่องโควิด เราไม่สามารถที่จะรวมนักเตะของเรามาได้ซ้อมทุกวันนะฮะ ก็อย่างที่เราเห็นนะก็คือสกอร์เรา แค่สกอร์อย่างเดียวนะ ที่จริงเราถ้าเราทำได้ก็คงไม่น้อยกว่าห้าหกลูกอ่ะ คือหลุดเดียวเห็นเห็นนะครับแต่ก็อย่างที่บอกครับคือสภาพร่างกายของนักเตะของเราแต่ละคนคือความฟิตซ้อมน้อยนิดไปนึงนะครับ
ใบแดงด้วยแล้วก็สกอร์ตามหลังเล่นยากไหม
ก็เล่นยากเพราะว่าอย่างที่บอกครับคือนักเตะบางทีด้วยความอารมณ์นะครับพอนักเตะคือพลาดมานิดหน่อยนั้นก็กลายเป็นทำให้เสียอารมณ์ก็ทำให้เกมเกมรูปเกมเราเปลี่ยนไปถ้าถือว่ามีไปกลับได้ผมว่าไม่น่าพลาดนะครับเพราะว่าเพราะว่าเกมรูปเกมทุกอย่างเป็นของเราละเราขาดแค่เรื่องสกอร์อย่างที่บอกนะครับว่าเราจบสกอร์ไม่ได้เองนะครับก็คือต้องโทษที่เราเองอะทำทำทำจบไม่ลงเองนะครับผม
จบรายการนี้พาเด็กไปไหน
ก็คงดูทัวร์นาเมนต์ต่อๆไปนะครับว่าจะมีรายการไหนที่ให้เราเล่นได้มั่งนะครับก็อาจจะมีรายการที่ของเราเองที่เราทำอยู่แล้วก็คืออ่า ซี ซี แอล นะที่เราเคยเล่นมาแล้วก็อาจจะเอากลับมาเล่นใหม่อีกรอบหนึ่งสำหรับทีมที่ ตกตกรอบด้วยกันก็อาจจะเอากลับมาเล่นอีกสักครั้งลีกภาคกลางเรานะครับก็อาจจะมีการดึงกลับเข้ามาใหม่อีกครั้งหนึ่งครับผม
เคทีจบแล้วปีนี้จะบอกอะไรสำหรับแฟน
ก็สำหรับก็ขอบคุณแฟนๆที่ติดตามของ เค ที ยูไนเต็ด เรานะครับก็มีโอกาสครั้งหน้านะครับเราก็จะกลับมาแก้มือหรือถ้ามีโอกาสเราอาจจะ ไปใช้สิทธิ์ของคนอื่นก็ไม่แน่นะครับถ้าจะมีทีมไหนที่สนใจนะนะครับเพราะฉะนั้นถ้าทีมไหนไม่อยากจะทำต่อแล้วอยากจะมาให้สิทธิ์ เค ที เราทำก็ยินดีนะครับผม
ถือว่าเต็มที่แล้วครับ แล้วโดนแดงด้วยอีกตั้งประมาณเกือบ ยี่สิบ นาที สู้แรงน้องไม่ไหวครับ มันเต็มที่แล้ว
คือรูปเกมเนี่ยตอนท้ายเนี่ยมันดีมากเลย
ใช่ครับ
แม้ว่าเราจะเหลือสิบคน
ครับ
มีโอกาสอย่างเรามีโอกาส
ครับ
ลูกยิงเราลูกแรกก่อนลูกแรก
ใช่ครับ
ลูกแรกนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็น่าเป็นประตู แล้วตอนที่เราตามหลังอยู่สองศูนย์เนี่ยเห็นไหม
ใช่ครับ
แล้วคุณก็มีโอกาส
มันอยู่ที่จังหวะจบครับ จบไม่คมมันเองครับ โอกาสเยอะมากครับ เยอะกว่าน้องเขาอีก แต่ก็วันนี้ก็ ยอมรับความผิดพลาดครับ ช่วงแรกถือว่าดีครับ ลงไปถือว่าดี แล้วก็จุดเปลี่ยนก็คือใบแดงครับ จังหวะใบแดง แล้วก็จุดเปลี่ยนอีกลูกคือลูกสองครับแต่ระบุอยู่ดี ช่วงจังหวะครึ่งหลัง ครึ่งหลังลงไปปุ๊บ เราเพสเราเริ่มเริ่มได้แล้วเราจบไม่ได้ปุ๊บ แล้วก็โดนจังหวะสวนกลับครับ แล้วก็น้องได้ประตูที่สองแล้วก็เล่นยากหน่อย แล้วก็เรามาโดนแดงอีกทีนึงก็ต้องใช้แรงเยอะครับ บดไปบดมาก็แรงเรามีแต่อายุเยอะแล้วมันไม่ไหวครับ ตอนนี้ก็ปีหน้าก็รอ วี พี ครับ สี่สิบ อัพ ก็อาจจะเป็นหลายทีมครับ พวกเมืองชล พวกไอ้ระยองครับไอ้เป็นเลทขึ้นเลทมาสี่สิบครับ
อ่าขึ้นแล้วใช่ไหมขึ้นสี่สิบใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่สามเก้าใช่ไหม
ก็ขึ้นมาเลทสี่สิบ ก็มันมีบอลเยอะครับ พวกมาสเตอร์ มาสเตอร์คัพ พวกนี้ครับ ส่วนมากผมอยู่ชลบุรีกับระยองครับ ฝั่งนู้น มันจะมีบอลให้เล่นเยอะครับ พวก วี พี ส่วนมากเป็น สิบเอ็ด คน
จังหวะเซตบอลเราสู้เขาไม่ได้จริงแต่ว่าเรามีจังหวะฉับฉวยที่แทงช่องตรงกลาง การแทงแนวลึกเราเราดีกว่ามันถึงมีโอกาสยิงตรงกลางเยอะครับผม
สองประตูที่เราเสียเกมคิดว่า
มันเป็นผมว่าจังหวะเชฟของเรา แดนหลังเราจัดไม่ไม่เป็นระเบียบเองเพราะว่าน้องเขาใช้อาศัยแทงออกด้านข้างเพื่อที่ว่าจะเปิดให้ เข้าฮอตแค่นั้นเอง มันมีความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆครับของมันอยู่ที่เราซ้อมน้อยเกินไปในปีนี้เพราะว่าเราเราพลาดจังหวะเล็กเล็กน้อยรายละเอียดนิดหน่อยแค่นั้นเองครับ
แต่เกมเราวันนี้ดีใช่ไหมเกม
ดีครับดีดีครับผมเป็นมันก็ตามจังหวะบอลนะครับเราใช้อาศัยเก๋าแล้วก็แทงแทงแนวลึก มันน้องน้องเขาขาดประสบการณ์ตรงนี้ เราก็เลยคิดจะเจาะตรงแนวลึกอย่างเดียวครับผม
จบรายการนี้ไปไหนต่อ
ก็ยังต้องดูก่อนครับ เพราะว่า อาจจะกลับไปเล่นสโมสรต่อ แต่ว่า ขอดูน้องๆก่อนแล้วกันครับ เพราะว่าใจจริงอยากจะขึ้นเพื่อที่ว่าจะเล่นกับน้องๆต่อครับผม